BYD เริ่มสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนขึ้นแล้วในต่างประเทศ อาจจะเริ่มใช้กับรุ่น Seagull เป็นรุ่นแรก ลุ้นสร้างโรงงานในเมืองไทยเพิ่ม ประเทศไทยเพิ่งได้รับข่าวดีเมื่อมีการประกาศการค้นพบแหล่งแร่ลิเธียม 2 แห่ง ได้แก่ แหล่งเรืองกิจ จังหวัดพังงา ปริมาณสำรอง 14.8 ล้านตัน ที่มีเกรดลิเธียมออกไซด์เฉลี่ย 0.45% เพียงพอรองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขนาด 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง ได้ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคัน และแหล่งบางอีตุ้ม จังหวัดพังงาเช่นกัน ที่อยู่ในระหว่างการสำรวจขั้นรายละเอียด เพื่อประเมินปริมาณสำรอง อย่างไรก็ตาม ด้วยการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยที่รวดเร็ว ปริมาณแร่ที่ถูกค้นพบในตอนนี้ จะสามารถรองรับการผลิตได้เพียงไม่กี่ปี หากมองจากยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทย ที่ล่าสุดมีมากกว่า 76,000 คันในปี 2023 โดยมี BYD เป็นผู้นำตลาดแบบไร้คู่แข่งที่ใกล้เคียง และตลาด EV ก็มีแนวโน้มเติบโตแบบก้าวกระโดดมากขึ้นในปีต่อๆไป ทั้งในไทยและทั่วโลก การหาทางเลือกที่เป็นแบตเตอรี่ชนิดอื่น เช่น แบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออน ที่ผลิตจากแร่เกลือหิน จึงเป็นทางออกที่เหมาะสมสำหรับเมืองไทย เพราะนอกจากจะมีข้อดีหลายอย่าง ทั้งราคาถูก ปลอดภัย ทนสภาพอากาศร้อนหนาวได้ดีแล้ว ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นยังสามารถทำการผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้ขึ้นมาได้เอง และที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิต ซึ่งก็คือแร่เกลือหินที่หาได้ในประเทศไทย โดยมีปริมาณสำรองถึง 18 ล้านล้านตัน อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติ แบตเตอรี่ชนิดนี้จะถูกนำไปใช้ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับแผนงานของบริษัทผู้ผลิตรายใหญ่ที่อยู่ในตลาดด้วย ล่าสุดผู้เล่นสำคัญในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของโลกอย่าง BYD ได้เริ่มสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนขึ้นในเมืองซูโจวประเทศจีนแล้ว ด้วยเงินลงทุนกว่า 10,000 ล้านหยวน หรือราว 49,000 ล้านบาท โดยมีแผนผลิตต่อปีที่ 30 กิกะวัตต์ชั่วโมง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้ในเมืองไทยไปด้วย เพราะถ้าหากผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายสำคัญ ลงทุนสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้ขึ้นมา ก็เหมือนเป็นสัญญาณด้วยว่า ไทยสามารถที่จะเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่สำคัญของภูมิภาคต่อไป หลังจากที่หลายคนเคยกังวลว่า อินโดนีเซียจะสามารถดึงดูดบริษัทผลิตรถยนต์ไปจากไทย จากการที่เป็นแหล่งแร่นิกเกิลสำคัญของโลก ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่นิยมใช้ในปัจจุบัน ก่อนหน้านี้บริษัทลูกของ BYD ที่ชื่อ Fire Dreams Battery ได้ลงนามในข้อตกลงกับบริษัทผลิตรถสามล้อยักษ์ใหญ่ หัวไห่กรุ๊ปในการสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนแห่งนี้เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยจะให้โรงงานแห่งนี้เป็นศูนย์กลางในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าขนาดจิ๋วและสกูตเตอร์ เนื่องจากรถประเภทนี้ใช้งานได้ดีกับแบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออน โดยก่อนหน้านั้นทั้งสองบริษัทก็เคยสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตร่วมกัน ซึ่งก็คือเบรดแบตเตอรี่อันเลื่องชื่อของ BYD โดยมีข่าวลือว่ารถยนต์รุ่นแรกของ BYD ที่จะมีการติดตั้งแบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนจะเป็นรุ่น Seagull ที่ยังไม่มีจำหน่ายในเมืองไทย สำหรับคู่แข่งของ BYD ที่ใช้แบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนยังถือว่ามีไม่มากนัก โดยในปัจจุบันมีอยู่ 2-3 รุ่นได้แก่ JAC eWay ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Volkswagen โดยเป็นรถยนต์รุ่นแรกในประเทศจีนที่ใช้แบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนซึ่งได้มาจากบริษัทไฮน่าแบตเตอรี่ โดยจะเริ่มส่งมอบรถล็อตแรกภายในเดือนมกราคมนี้ รุ่นที่ 2 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากเจียงจิงมอเตอร์สหรือ JMC ซึ่งร่วมทุนกับ Ford ในชื่อรุ่น JMEV EV3 ที่ใช้แบตเตอรี่โซเดียมไอออนจากบริษัทที่ชื่อ Farasis Energy ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าใน line-up iCar ของ Chery Auto ที่จับมือกับยักษ์ใหญ่แบตเตอรี่โลก CATL ซึ่งบริษัทนี้ก็มีการร่วมทุนกับอรุณพลัส บริษัทในเครือของปตท.ในการสร้างโรงงานที่เมืองไทย แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าจากทางฝั่งของ Chery ว่าจะมีการนำไปใช้กับรถยนต์รุ่นใดบ้าง แม้ว่าจะเคยมีการประกาศว่าจะใช้แบตเตอรี่ขนาด 21.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ทำให้รถยนต์วิ่งได้ไกลสูงสุด 251 กิโลเมตรต่อชาร์จ ไปก่อนหน้านี้แล้วก็ตาม ตามที่ได้เกริ่นไปข้างต้น แบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนมีข้อดีที่เหนือกว่าแบตเตอรี่แบบอื่นๆหลายประการ แต่ก็มีข้อเสียด้วยเช่นกัน ข้อดีที่น่าสนใจได้แก่ ต้นทุนที่ต่ำกว่า เพราะไม่ต้องใช้แร่หายากอย่างโคบอลต์หรือนิกเกิลในการผลิต มีความปลอดภัยสูงกว่า มีอัตราการคายประจุที่ช้ากว่า ทำงานได้ดีกว่าในสภาพอากาศแบบต่างๆ โดยเฉพาะอากาศเย็น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า และที่สำคัญ ไทยมีวัตถุดิบในการผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้อยู่มากมาย อย่างไรก็ตามยังมีข้อเสียอยู่บ้าง คือแรงดันไฟฟ้าที่ต่ำกว่า มีความจุพลังงานที่ต่ำกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต และมีน้ำหนักที่มากกว่า แต่ก็ไม่มากนัก หาก BYD นำแบตเตอรี่ชนิดนี้ไปใช้กับรุ่น Seagull และหากตลาดให้การตอบรับที่ดี โอกาสที่รถยนต์รุ่นนี้จะถูกนำมาทำตลาดในเมืองไทยด้วย ก็น่าจะมีอยู่สูง เพราะที่ผ่านมาเคยมีข่าวลือเกี่ยวกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นนี้ในเมืองไทยอยู่ด้วยเช่นกัน แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ เป็นไปได้ว่า BYD อาจจะต้องการดูเสียงสะท้อนจากลูกค้าในประเทศจีนเสียก่อน ก่อนที่จะเริ่มทำตลาดในประเทศอื่นๆ ซึ่งหากต้องการทำตลาดในเมืองไทยขึ้นมาจริงๆ บริษัทสามารถร่นเวลาด้วยการนำเข้ามาก่อน เหมือนอย่างที่เคยทำมาแล้วกับรถยนต์รุ่นอื่นๆ แล้วจึงขึ้นสายการผลิตในเมืองไทยตามมาในภายหลัง แต่ถ้าจะให้ดีควรมีการผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้ในเมืองไทยด้วย ซึ่งลูกค้าคนไทยน่าจะให้การตอบรับมากขึ้นไปอีก การมีทางเลือกใหม่ที่เป็นแบตเตอรี่โซเดียมไอออนอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการยานยนต์ไฟฟ้าในเรื่องของราคาจำหน่าย นอกจากนั้นอาจจะทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยกลับมาคึกคักมากขึ้น จากการเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้ บางทีรัฐบาลไทยอาจจะต้องออกแรงเพิ่มในการสนับสนุนบริษัทยานยนต์ต่างๆ ที่มีแผนในการสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนขึ้นในเมืองไทย พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ